ที่จังหวัดนครนายก พลโทธรรมนูญวิถี แม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมคณะได้ลงพื้นที่มอบบ้านให้นายสมศักดิ์ นินพองอำไพเลขที่หนึ่งร้อยหก ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ที่ได้รับการซ่อมแซมปรับปรุงให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี โดยมีหน่วยงานทหารของกองทัพภาคที่หนึ่ง จิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันดำเนินการโดยมีนางสาววันนี วุฒิฤทธากุล นายอำเภอปากพลี พร้อมคณะให้การต้อนรับทางนี้กองทัพภาคที่หนึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนที่มีจิตศรัทธาให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการก่อสร้าง ทางนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความปลอดภัย มีความสุขอย่างพอควร และสร้างความรักความอบอุ่นให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน จากนั้นเดินทางไปที่บ้านของนายเฉลียวจรสำราญบ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปด หมู่ที่หก ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก เพื่อทำพิธีมอบบ้านที่ได้รับการปรับปรุงที่อยู่ในสภาพดีมีบรรยากาศที่เป็นประโยชน์กับเจ้าของบ้าน เนื่องจากเจ้าของบ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียง และมีลูกชายพิการหลายด้าน มีฐานะยากจน ซึ่งทางคณะได้มอบสิ่งของ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องอุปโภคบริโภค พัดลม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับทางครอบครัวจากนั้นเดินทางไปยังบ้านของนายประเสริฐพรพรหมที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบแปด หมู่ที่สี่ ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เพื่อมอบบ้านที่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขดังกล่าว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับทางครอบครัว สร้างความตื้นตันใจ สร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ที่ทรงเมตตา และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมต่อไปก่อนเดินทางกลับ